สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้ งานเข้าค่ะ กินข้าวลิงค่ะ ต้องการพึ่งร้านยางแล้วตอนนี้ งานเข้าค่ะ เฮ้ย แต่ตั้งแต่5 โมง
เราลองเข้าไปแล้ว
หนาว
ก็ยังเป็น
หนาวกับหนาว
แล้วมันติดตาม
หนาว
เขามานั่ง
แม่เลี้ยงได้บ่
นั่งอยู่ในกล่องกันเดา
เปลี่ยนยางเจ้าก้านกล้วย
กับการด้วยเออซื้อกับกัน
เอาข้ามกล้วย
มันสุดแล้ว
ตามหาชบาแก้ว มันได้บ่ล่ะเธอแม่เลี้ยงคือตัวน้อยได้อยู่บ่
มันเอาไม่ย่างกันเขียวสอดใช่ปะ อ๋อไม่ย่างเขียวเท่านั้นปะ มันเอาไม่ย่างม้วนนี่ขึ้นสู้ๆเลย
เอาหากองเขา ได้แล้ว
เอา ไฟก็ดับ จะแม่นหมาน
ไม่น่า
ใครอยู่มีไฟอันนี้อยู่นี่
นี่ขี่ม้าป่ะ
ฮะ
นั่งเลยเขาต้องเอาหน้าหนังมานำด้วยใจจริงๆกันสีห้องมาใจสิ
คือเป็นเหม็นๆอยู่ อย่ามานั่งจั่งซี้เถอะ
นั่งรถ ขี่ม้าเถอะ
อืม กางเกงก็บ่มีเปลี่ยน
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับผม วันนี้ ผมพาท่านผู้ชมมากินข้าวลิงครับผม กินข้าวลิงอยู่ข้างทางครับ นี่เจ้าก้านกล้วย
ถึงนี้
เอราเน
เจ้าคอนเทนต์
เจ้าคอนเทนต์โอ้ยดูเลยครับ
ได้เลือดตนเถอะ
ยางแตก ทีแรกว่าจะให้เต้มาสวัสดีครับคุณอามครับผม ทีแรกว่าจะให้เต้มาจากบ้าน100 กว่าโลนะครับพอดีได้เบอร์โทรน้องมาพอดี
เราเขาไปยิงรอดนั่นหรอ
สวัสดีครับเสี่ยเฟิร์สสวัสดีครับ
เดี๋ยว
คุณ
คือว่าอ่านวันถึงก่อนเหรอ
ขอนไหนก็มีได้ดูได้หัน
ว่า
ขอนไหนก็มีหลายอัน
ไม่แรง เขาใส่ชุดอ่ะ เนี่ยมันถึงก่อนมันยิงรอนี่หรอ เออนั้นก็พอที่ตรงถึงไม่ยากหรอกมันจะถึงหรอกมันลงมาเลย
ที่กำสั่นใส่ยางฟ้าบุญดีลูกพี่ว่าสันเต้ เต้ไอ้ที่ถอดทางหลังไปใส่ข้างหน้าก่อน
พยายาม
ฮะ ว่าเด็กแม่โจ้สวัสดีครับ
ฮะ
น้องจูเนียร์สวัสดีครับผม คุณตุ๊ก
มันแต่ไหนเนาะ
สวัสดีครับ บ่าวคิมสวัสดีครับเสียเฟิร์สยางแตก โอ
ยังไป้ทิ้งสายหลุดบ่
ยยางแตกพี่น้องเอ้ยยางบักไหล
สายกลับ
ยางมันร้อนมากเลย
สายหลุดบ่
มันบังคนบังบ่มันเลยร้อนบ่หรือจั่งใด
หัวมันไหนสวัสดีครับน้องน็อต
มันเกี่ยวกันอยู่บ่
สงสัยมันอันนี้ว่ะสงสัยมันเน็กรอนี่รอเดียว มันเกิดจากล้อห่อนๆมันเกิดจากหยังวัยรุ่นมันเกิดจากยางอ่อนติ
รอฮ้อนได้
ห่อนบักคักเลยยางห่อนบักคักเลยมันเลยแตก
นี่ผมด้วยกันไหน
มันยางอ่อนเป็นบ่
แต่ว่าแก้มยางมันแตกแล้วเดะมันเบิดสภาพนำแหละ
ยางที่นี่ยัง
ถนนไหน ถนนก็แปด
<laughs> เอามีแต่วัยรุ่นครับหนุ่มโสดหนุ่มโสด
โอ้จะไหว
<laughs> หนุ่มโสดครับ
สิมา สิมาเฮ็ดหยังให้เบิ่งอยู่นี่ โอ้เพิ่นเอาแนวปั่นไฟเลยบ่
สวัสดีครับคุณต้นทีวีครับผม สวัสดีนะ วัยรุ่นยอดบอลครับ สวัสดีคุณวิทยาครับสวัสดีต้นดัมซิ่งครับผม เติมลมไนโตรเจน เปลี่ยนเอาบอก เต้เขาเอาบอกล้อสีทองทองเขาหน่ะมาใส่ เต้อัดเพียงแล้วได้เดี๋ยวพาไปหยุดยา เดี๋ยวเอารถยนต์น้ำพี่นั่นพี่ตา เดี๋ยวรถน้ำพี่ตานี่เราไปไหมนี่ละอัดเพียงเราไป แม่มเอาออกได้บ่นั่นงัดออกให้น้ำได้บ่ ไม่มีอะไรเสียหายครับผม
แตกแล้วก็จอด
ยังว่าดีนะแตกตรงรถเปล่า สวัสดีครับ คุณสุนทร ก็หลายมือดอกครับ ไอ้ว่าสิพาไปเอารถเทรลเลอร์อยู่พี่ตาเดี๋ยวคันนี้ละไปแต่ว่าเขาต้องไปซื้อยางหนาคู่นึงแล้วก็เอายางอยู่ในโกดังคู่นึง ที่มันเป็นขอบ22มาใส่กระทะกีบ เอากระทะกีบมาใส่แล้วก็
เอาใส่ในนี่บ่ในถังนี่บ่
ว่าแล้ววันนี้เขาก็เอายางพวกเนี้ยขึ้นเป็นอะไรขึ้นไปหลังรถมาเลย ขึ้นใส่หลังรถเป็นวัตถุเสียเลย เพื่อยางหลังมันแตกเขาสีเดียวเอาออกไปน้ำ พอดีไอ้สีเดียวสั่งบล็อกไฟฟ้าน้ำ บล็อกไฟฟ้าไอ้ที่10,000 กว่าบาทเอาไว้ยิงนะครับ สวัสดีคุณสุนทรครับผม คุณฟิวนะครับสวัสดีครับ พอดีไอ้กับที่สั่งบล็อกกัน บล็อกที่เขาโฆษณามายิงหลอกเลยนะสั่งตัวนั้นมาแล้วก็ เอาใส่ลังเครื่องมือไป ใส่ในลังเครื่องมือไป เวลาเอาไปใส่มาใส่มันจะไปบ่ได้ลำบาก นะจำได้ไหมเจ้าก้านกล้วยที่ไปกับเจ้ตอนเจ้หัวโล้นน่ะ แตกล้อข้างนี้เลย แตกอยู่หน้าโรงอวน ไอ้ก้านกล้วยคันเดิมนะ แตกอยู่ล้อนี้แหละ จำได้ไหม
เคยแตกอยู่ติ
แตกประกันกล้วยคันเก่าหัวดำแตกอยู่ล้อนี่ละฟังนี่เลย ฟังเดียวกันไปจอดอยู่ที่ยาไทย
คันนี้หรือคันใด
คันดำหัวดำแหมคันก้านกล้วยคันเก่า
บ้านของยาไทย
เออคันหัวดำ ตอนนั้น เออนั่นแหละนั่นแหละแตกอย่างนี้เลยถ้าขึ้นชื่อว่าเป็นบักก้านกล้วยทำไมมันชอบยางแตกล้อนี้จังเลยเนี่ย ฮะคันนั้นมันแตกล้อนี้ไม่เป็นเต้ แตกล้อหน้าดิ
แม่นแตกล้อหน้าแตกล้อหน้า แม่น
ตอนนั้นเต้ยังหัวโล้นอยู่เลย
แตกหน้า
มัน4-5 ปีที่แล้วพุ่นละเต้เฮา ที่มันตีบางโคนมาตีเนาะ คันเก่าแตกล้อหน้าเออ
ยังดีเด้ที่มี FC เขาเจ้ามาหาพอดี
บ่ มันเป็นยังบุญยังคุณย้อนว่ามันมาแตกอยู่ซื่อหม่องหลบรถพอดี แตกอยู่ซื่อหม่องกลับรถพอดี แต่ว่าไฟก็บ่ติดดอก <laughs> ผู้ใดเป็นเจ้ากรมทางหลวงเบิ่งอยู่ก็มาเฮ็ดให้แหน่เด้อไว้มาติด
เธอไปเผาขยะใส่ในร่องเพิ่นเนาะ
เอาอีกแล้วติ <laughs>
<laughs>
วัยรุ่นพกไฟฉายแหน่เด้อ พานเฮ็ดมาขึ้น
เจ้ามาแตกหยังอยู่พี้มันสิว่าอีก
สวัสดีครับเสี่ยชาญวัยรุ่นม.9ดัมซิ่งครับ วิญญาณก้านกล้วยคันเก่าเข้าสิง เห็นบ่นี่เข้าสิงนั่นนี่แตกแบบเดียวกันเป๊ะ
หนาว
แตกเหมือนกันเป๊ะเลย ทีนี้ผมก็จะเอาล้อนี้นะครับ
ใจลองมึง
เอาล้อนี้ไปใส่พอได้วิ่งกลับบ้าน
แต่มันก็ดีเดะเธอมันเช็กระบบอยู่ในตัวมันเลย
ล้อเดียว
<chuckles>
เสียจวดขี่รถเสียจวดขี่รถนำมาเบิ่งฮ่าฮ่าฮ่า
หนาวจังเลย
แม่นตอนนั้น คุณมิคุ วัยรุ่นหนองกีสวัสดีครับคุณ
ต้องรอบอันนี้ยัง
นุกูล สวัสดีครับผม
วันที่เฮียงวะ
สวัสดีครับเสี่ยท็อปได้ใช่
เธอมันคือค่าถุงลม
ยังครับปีหน้าเจอกัน ฮะ
หือมันคือค่า
มันถุงลมก็จังสั่นล่ะเนาะแทนถุงลมก็ต้องขึ้นแบบนั้นแหละ ขึ้นกลางบ่ได้บ่
บ่ได้แล้ว
กลางทั้งกลางสิไหมมองกลางโบกี้สิบ่ได้ติคือมันสิลอยทั้งสอง
ขึ้นอยู่นี่
ลองมือเนาะ
มันสิบ่ถือกันนั่นบ่
แต่นั้นมีแดงไงลาก
สวัสดีครับคุณ ปา โอ้ผมอ่านไม่ออก PASE คุณเด่นชัยสวัสดีครับผม แตกล้อหน้าบอแมนล้อกลางครับสวัสดีครับคุณ ผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะครับสวัสดีครับต้องขออภัยด้วย ดูคลิปที่แล้วที่ตอนเอารถ ขึ้นหน่อยเดี๋ยว ครับผม
ค่ะ ยังดีอยู่ที่มัน แตกอยู่ตรงนี้พอดีค่ะ แตกแล้วก็จอดเลยค่ะ เข้าข้างทางเลย ตรงนี้มันเป็นที่กลับรถพอดีค่ะ เฮ้ยหนาวหนาวก็หนาวค่ะ ยังดีค่ะที่มีบ้านคนอยู่
บ้านน้องแสง
บ้านน้องแสง
ก่อนจะเข้าบ้านย้อนะครับ
สลับล้อค่ะ ตอนไปรับล้อข้างนี้ไม่มีค่ะ
วันนี้นะครับ
ตอนไปรับตอนที่ยังไม่ทำหางนะ เราก็จะเอา
บางนัดสวัสดีครับติดตามจากเจ้าไอครับเจ้าก้านสามตัวรอบนี้ที่
ล้อนี้ไปแทน ใส่
ครับผมสวัสดีครับ น้องน็อต มีนา ล้อหน้ารอเจอกันในสนาม CW ครับผมจัดไปครับ
เดี๋ยว
ลงสนามเดียวกันเลยอย่าดื้อเด้อ
รอยยาง
เรียกว่า
เฉลิมฤทธิ์ สวัสดีครับ
มีดเป็นงานถูกใครปะ เอา
โอ้ยทนหนาวไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวกันหนาวบ่เดี๋ยวมาจะต้น
ไลฟ์สดแล้ว
มาเอารถที่อำเภออะไรคุณชาญชัยอำเภอเมืองครับผม เอาที่อำเภอเมืองครับ
โอเคค่ะ
ห่างจากตรง